Water Security หมายถึงความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำนะคะ เป็นความสามารถในการหาน้ำเพื่อใช้ในการผลิต การดำรงชีวิตและสุขอนามัย ทั้งในปริมาณและคุณภาพที่ต้องการ ซึ่งในการประเมินอาศัยองค์ประกอบความมั่นคงทรัพยากรน้ำใน 5 มิติด้วยกันค่ะ คือในส่วนครัวเรือนที่ต้องมีระบบน้ำและสุขาภิบาลที่เชื่อถือได้ ปลอดภัยแก่ประชาชน ด้านเศรษฐกิจที่ช่วยการผลิตด้านการเกษตร อุตสาหกรรม และพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ในส่วนของเมืองเพื่อพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ ด้านสิ่งแวดล้อมที่สามารถฟื้นฟูความสมบูรณ์ของแม่น้ำและระบบนิเวศ สุดท้ายเป็นความสามารถในการฟื้นตัวเนื่องจากภัยพิบัติจากน้ำค่ะ ซึ่ง Water Security นะคะแบ่งเป็น 5 ระดับ ค่ายิ่งมากยิ่งมีความมั่นคงมาก ไทยเรายังอยู่ในระดับปานกลาง แต่ทุกคนช่วยได้ด้วยการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และลดการใช้น้ำในระดับครัวเรือนให้น้อยลงค่ะ
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ STEM วันละคำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ